ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกัน ในเช้า หลังหวยออกเนาะพี่น้อง เป็นไดน้อพี่น้อง มีผู้โชคผู้หมานบ่ บอกแล้วอย่าเผลออย่าเผลอ อย่าเผลอ คันเผลอมันก็เข้าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง อันย้ำก็จักสิย้ำตัวใดเนาะพี่น้องมันบ่มี ผู้ใดรู้ว่าตัวใดมันออก มันก็ย้ำ บ่ถูกตัว แต่ว่าคันซื้อเบิดนั่นมันก็ถูกอยู่ ยามถูกมันก็ถูกยามหลุดมันก็หลุดพี่น้องเอ้ย ก็ ไคแหน่อยู่ พอได้ค่า ปลาทู ปลาทูก็ปลาทูตัวใหญ่เติบอยู่ เสียดายเลขล่างเนาะพี่น้องโอ้ล่างหลุดงวดเนี่ย4บ่มามาแต่1ว่าสิเป็น4ก็บ่เป็นเป็น2ซะ แต่ว่าหลักมันอยู่เนาะพี่น้องอยู่หลักหน่วยเป็นหน่วยอยู่ ช่วง10เป็น10โอ้จักสิว่าจั่งใด มันก็ได้ก็บ่ได้ตัวเน้นพี่น้อง ได้ตัวกัน ก็ซื้อไว้ตั้งแต่เฮ็ดหวย ที่แรก ซื้อไว้ ก็ไคอยู่ พอได้แก้ ไอ้ มัน ก็ ในคลิปแรกก็คิด ก็เว้าอยู่ว่า5350เนาะพี่น้องก็มัก แต่ดันไปออก63ออกตัวใกล้เคียง แต่ว่าก็เลขวิ่งเลขแล่น เลขจับคู่เข้าเนาะงวดนี้ ตรงๆเลยพี่น้อง งวดหน้างวดนี้บ่แม่นงวดหน้านะงวดนี้ล่ะงวดสิมานี่ล่ะ เดี๋ยวพยายาม สังเกตมันพี่น้องว่า เลขมันออกลักษณะแบบนี้แบบนี้อยู่หม้องใด เดี๋ยวสิพยายาม จัดคู่ให้ จับให้มันถูก เอาไหมพี่น้องเอาไหม เอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป คันเผลอเนี่ย เผลอเนี่ยก็ เข้าซะ อีกอย่างเนาะ พี่น้องอาจสิหลายๆคนก็ ไถลตามกระแสเนาะพี่น้อง เลขกระแสมันดัง ก็คือว่าล่ะ ขนาดเซียนยังเอียงเลย ก็ได้ไป ซื้อไว้กัน แต่ว่าถ้าแม่นพูดถึงเนี่ยมัน ถ้าแม่นเว้า ว่า มันขวมมันหงายเนาะพี่น้อง คันขวมลงก็เป็น6คือว่าล่ะ แต่ว่าเลข3มันอยู่แล้ว3มันมาหลายโพดบัด9เนาะขวมลงก็สิเป็น6ตาม ที่เพิ่นว่า แต่ว่ามันบ่มีดอกเลข6กับเลข9มันก็คนละตัวอยู่แล้ว ว่าความหมายที่เขาเจ้า ว่ากันเลข9เลข6งวมหน้างวมหลังผัดว่า บ่ถูกแหละ ผู้ใดสิไปงม งวมอยู่หั่น แต่ว่าคันผู้ใดงวมหงายก็สิถูกคือว่านั่นล่ะ กระแสก็มาแรงโพดโพเนาะ10 ล้าน20 ล้าน โอ้ยจนย้านเนาะพี่น้อง มาคักดังตะพึดตะพือซื้อก็บ่ได้บัดนี้ ทางนี้ก็ขยาดแล้วบัดนี้แม่นบ่น้อแม่นบ่น้อออกของเขาเจ้าซะน้อของเจ้าของบ่ออกจังซี้นะ ตื่นเลขดัง ใครอยู่ ไปหยอดไว้อยู่พี่น้องใครอยู่ เพราะว่าคิด ตั้งแต่งวดก่อนแล้ว ตั้งแต่เลขล่างเจ้าของพุ่น เลขเขาเต็มๆได้หน่อยเดียว ก็เลยว่าคันเขียวก็เลยว่าโอ๊ย บ่ไปเอาเลขผู้อื่นดอกนำเลขเจ้าของเลยซั่นดอก ก็เลยใครแน่อยู่งวดนี้ แก้มือได้ งวดนี้ก็ พอสิมองเห็นแล้วล่ะพี่น้อง ทิศทาง พอสิมองเห็นแล้ว จักสิแม่นบ่แม่นอีกล่ะ บ่มั่นใจจักงวด เดี๋ยวก็เลขกระแสมาทับอีก เอาเฮาก็ ซื้อไว้ก่อนได้เปรียบ เอาสิลงให้ก่อนเลยพี่น้องแต่เช้าตู่เลยตื่นเช้าขึ้นมานี่ ลงให้ก่อนเลยบ่แพง เอาให้ก่อนเลย ไผสิมาจังไดก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลงให้ต่องวดไว้เด้อลงไปแล้วพากันลืมบัดนี้นั่งเบิ่งบัดนี้ เลขผู้อื่นมากัน เอามาทับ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 ลืมบัดนี้ไปนำเขาตะพึด ไปหน้าไปไหม มันโดนเด้ ลงให้ก่อนโดนลืม ก็ แล้วแต่ดวงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาบอกว่าบ่เห็น บ่ได้ลงบ่ได้เบิ่ง ก็แล้วแต่ บุญไผบานมัน เฮาก็ แล้วแต่วาสนาแล้วแต่ดวงเลขเทวดาเงินเทวดา บ่มีดวงอีหลีก็บ่ได้พี่น้อง แม่นซี้ใส่โยนใส่ให้ก็ยังบ่เอา สิเว้าหยังหลาย ตัวนี้ตัวนี้ว่าซั่นซื้อตัวนี้นะตัวนี้นะก็บ่เอาบางคนนะบ่มีดวง เพราะว่าบอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่มัก แต่ว่าเลขอัน ไอ้21อันขี้ร้ายเนาะพี่น้องโอ้ยตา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 ย เลขจั่งใดไปออกจั่งซั้น แม่นยัดใส่มือให้ก็บ่เอาพี่น้อง12 21บ่เอาใจเฮ็ดใจคีดนี่ล่ะบ่เอาเลย มันเป็นเลขอิหยังพี่น้องแล้วก็เลขบ่งามพร้อม เห็น13แล้วก็มาเห็น12โอ้21เป็น1ไอ้41ให้แหน่ก็บ่เนาะโอ้ยเสียดายเสียดายพี่น้อง เลขบ่งาม ได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่ ลอตเตอรี่เขาเจ้าก็ว่าเอาซอยแหน่ซอยแหน่มันก็มีอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาพี่น้องมันบ่มัก มามื้อนี้ก็ตามต่อ เร่งดีๆพี่น้อง เดี๋ยวลงให้ก่อนหมู่เลยเดี๋ยวสวยมาสิวุ่นวาย ลงให้ก่อนหมู่เลย เบิ่งไว้ เบิ่งนั่น สิจับคู่ถูกบ่ พอสิเห็นทิศทางแล้วพี่น้องซื้อตัวเก่าหั่นละซื้อซุมเก่าหั่นละพี่น้องอย่าไปไหลหม้องอื่น ซื้อเลขซุมเก่าหั่นละเดี๋ยวสิจับคู่ให้ ดีบ่ดีมีเบิ้ลบางยาเบิ้ลหน้าแล้วบัดนี้มันสิเบิ้ลหลังก็บ่จัก เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิจับคู่ไว้ให้ ซื้อซุมที่ขีดเส้นใต้ไว้นั่นล่ะก็จะซื้อเบิดโลด มาแน่นอน ฮอดมื้อมันลืม แล้วเขาพาแบบดังมากก็ไปนำเขาลืมซะเนาะพี่น้องเนาะ เอา เฮาก็ได้เวลาอันสมควรเฮาก็ ไปเบิ่งหวยกันครับ ครับ ให้เบิ่งงวดเก่า เบิ่งงวดก่อนพี่น้อง มีเข้าตรงๆ แม่นบ่ ที่แรกก็มัก คลิปแรกก็มักตัวนี้ มาออกตัวรอง ถึงมักตัวนี้ก็มักพี่น้อง บัดนี้กระแสมาแฮง เห็นบ่ เลขวิ่งก็เข้า ว่าศูนย์สิมาบ่มา มาสามเนาะพี่น้อง คันศูนย์มาก็ติดคือเก่า สามมาก็ติด เห็นบ่พี่น้อง ใครอยู่จับคู่ถืกตัวเน้นพร้อมเนาะ โอ้ย จับคู่ มันเบิ้ลคือว่าล่ะ จักสิจับจั่งใดเนาะพี่น้อง เอา ไปเบิ่งงวดใหม่ครับ เอา งวดใหม่ งวดใหม่ โอ้ย บ่ได้เขียนตัวใหญ่พี่น้อง กระดาษเบิด ต่องวดเลย ในตารางก็มี 302 169 เด้อพี่น้องเด้อ มาวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งสาม รองหก ซุมเก่าล่ะพี่น้อง เลขอะ เน้นสามคือเก่า บาดนี้มาจับคู่เนาะ 32 30 39 นี่บักมันเฮ็ดเส้นบางอย่างนี่ อันนี้ก็หลักหกอะ 63 62 60 เด้อพี่น้อง เลขสามตัวสองหาง 603 632 คิดว่ามันสิมาจั่งซี้พี่น้อง ลักษณะนี้เด้อ มีกันมีเบิ้ล เอา มันสิเอามาทางหลังพี่น้อง 33 มันสิใกล้เคียงตัวนี้พี่น้อง เลขลักษณะประมาณนี้ล่ะ เนี่ย เอา เน้นก็เน้นให้แล้วล่ะ เน้น 32 36 ตัวเก่า บางอย่างมันออก 63 หรือ 36 มันสิออกตัวกลับบัดนี้ 62 นี่ละ ประมาณนี้ละพี่น้อง สามหางเนี่ย อย่าลืม ให้ก่อนหมู่ละลืมบัดนี้ เอา แคปเอา แคปเอา ตัวหนังสือมันอยากน้อยแน่ ขยายเบิ่งเอาพี่น้อง หยุดภาพ ขยายเบิ่งเอา สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่อง มีโชคมีหมาน ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ครับ สวัสดีครับ